สวัสดีครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่สอบถามเรื่องการขึ้นมาทำงานที่อิสราเอลนะครับว่าขึ้นมาได้อย่างไรนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายบอกเกี่ยวกับบริษัทที่ผมขึ้นมานะครับคุณสมบัติในการทำงานระยะเวลาในการดำเนินการนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการสมัครขึ้นมา แล้วก็เอเจนซี่นะครับผมที่ดูแลเรานะครับระยะเวลาในการดำเนินการนะครับผมวันนี้ก็จะมาอธิบายบอกทุกอย่างครับ บริษัทที่ผมขึ้นมาด้วยนะครับก็คือบริษัท SP Leader International นะครับเป็นบริษัทเอกชนจัดส่งแรงงานไทยถูกต้องตามกฎหมายนะครับหรือเพจนี้ครับบริษัท SP International Group นะครับผม เข้าไปติดตามแล้วก็กดสอบถามได้ครับผม สำหรับคุณสมบัตินะครับ5ข้อครับผมที่ต้องมีนะครับในการสมัครมาทำงานที่อิสราเอล 1. อายุระหว่าง 25-45 ปีครับ 2. วุฒิการศึกษาไม่จำกัดครับ 3. นะครับประสบการณ์อยู่ที่หน้างานเราจะสมัครว่าสมัครหน้างานอย่างไรแบบไหนนะครับ 4. โรคต้องห้ามครับ ถ้าเป็นโรคต้องห้าม ตามที่เขากำหนดนะครับก็ไม่สามารถขึ้นมาทำงานที่อิสราเอลได้นะครับ 5 นะครับต้องพ้นสภาพการเป็นทหารนะครับถึงจะสมัครได้ ก็ประมาณนี้ครับผม ระยะเวลานะครับในการดำเนินเรื่องนะครับหรือการเดินเรื่องเอกสารต่างๆครับใช้เวลานานไหมครับของผมนะครับอยู่ที่4เดือนแต่ช่วงหลังๆนี้ครับเพื่อนๆผมที่ขึ้นมาครับอยู่ที่ระหว่าง 6-7 เดือนนะครับก็ไม่ช้าไม่เร็วมากครับอยู่ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ค่าสินสอดครับผมหรือค่าตัวนะครับ ของบริษัท SP นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ260 แบงค์เทานะครับประมาณนี้ครับผมค่าใช้จ่ายต่างๆนี่คือยังไม่รวมนะครับอันนี้คือค่าตัวหรือ ค่า ดำเนินการขึ้นมาทำงานที่อิสราเอลนะครับ อันสุดท้ายครับผมเอเจนซี่ที่ดูแลนะครับผมก็คือพี่สุเมธครับของผมสายงานพี่สุเมธ SP Leader นะครับนี่ครับเพจพี่สุเมธนะครับผมเพจจริงนะครับ ต้องมีเบอร์โทรที่รูปภาพเท่านั้นนะครับเพจอื่นปลอมหมดนะครับ เพจจริงก็คือนี่ครับเพจเดียว ติดต่อได้หรือทักไปหาได้หรือโทรไปหาได้ครับใครที่อยู่ไทยนะครับผม